ตากมาตามนัดเสียงระเบิดปืนกลดังระรัวหลังจากกองกำลัง KNLA ผนึกกำลังเข้าโจมตีทหารเมียนมาฐานที่บาโบ ห่างจากชายแดนไทยแค่ 1 กิโลเมตร ชาวเมียนมาหนีข้ามเกือบ 300 คน ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจราชมนู กองกำลังนเรศวรเพิ่มเติมกำลังลาดตระเวน 24 ชั่วโมง นำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าที่ตั้งตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตย เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ผู้สื่อข่าว รายงานจากพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากว่าพันเอกณัฐกร เรือนติ๊บผู้บังคับการทหารหวยกิจราชมนู เผยถึงสถานการณ์กองกำลังทหารกะเหรี่ยงกอทูเล หรือ KNLA ผนึกกำลังเข้าโจมตีทหารเมียนมาฐานที่โบโบ บที่บาโบ อสูการีจเมียวดีระกะเหรี่ยง สหภาพเมียนมาโดยใช้โดรนโจมตีทิ้งระเบิดจรวดปืนกล และปืนซุ่มยิงด้านทหารเมียนมาใช้เครื่องยิงลูกระเบิดตอบโต้อย่างหนักห่างจากชายแดนไทยริมแม่น้ำเมยแค่ 1 กิโลเมตร ตลอดทั้งวันมีแต่เสียงระเบิด และปืนกลส่งผลทำให้ชาวเมียนมาที่อยู่ในพื้นที่การสู้รบต้องหนีภัย ความไม่สงบอพยพเข้ามาในพื้นที่ฝั่งประเทศไทย เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย จัดให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว อำเภอพบพระจังหวัดตากจำนวน 3 แห่งได้แก่พื้นที่ปลอดภัยชั่วคราววัดมอเกอร์ไทย หมู่ 1 ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระจังหวัดตากจำนวน 232 คน พื้นที่ปลอดภัยชั่วคราววัดบ้านหมื่นราชัย ตำบลพระอำเภอพบพระจังหวัดตากจำนวน 24 คน และพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวคริสตจักรบ้านหมื่นรือชัย ตำบลพระอำเภอพบพระจังหวัดตากจำนวน 34 คน รวมทั้งหมด 290 คนด้วยกัน โดยพันเอกณัฐกร เรือนติ๊บผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจราชมนู กองกำลังนเรศวรรวมกับฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรพบพระ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัย และให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม และขอให้ประชาชนชาวไทยไว้วางใจทางหน่วยเฉพาะกิจราชมนู กองกำลังนเรศวรเพิ่มเติม กำลังลาดตระเวน และเฝ้าตรวจในพื้นที่นำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าที่ตั้งตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติ และดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังตลอด 24 ชั่วโมงแล้ว